เหรอ
ข้างหลังข้างหลัง
หันดูเลยพี่เราหันดูเลย
หนึ่งสองสามอ่าเปิดหุ่นได้
เป็นอะไรพระองค์
จะเป็นอะไร
ตาปากจังไง ไม่เคยกินเหล้าเยอะไปจ้ะ
ฮะ
กินเหล้าเยอะไปจ้ะ
อ๋อกินเหล้าเยอะไปแล้ว
ตา ตาลายเลย
อืม
ไม่เป็นไรอืมดูมันไปดูใกล้ๆดูไกลๆมันไม่ชัด
อ๋อก็ดูใกล้ๆ
มันเป็นหุ่นใช่ไหม
อ่า
อืม
โอ้ยจริงจังด้วย
อืม
โน่น โน่นโน่นหาถ้วยก็เจอแล้ว
โอ้
พระองค์ท่านหุ่นเลอะหมดแล้วหุ่นยังไม่แห้งไม่ใช่ป่ะ
อุ่นอุ่นให้อุ่นนะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย พอแล้วพอแล้ว ลุกไปยืนทำทำไม พี่นี่
ปิดมาวะ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เฮ้ยเฉยๆนะเฉยๆเฉยๆนะ
นี่ เป็นใครปั้นเนี่ยใครปั้น
เอ่อช่วยกันปั้นไปจ้ะ
ก็ช่วยกันนะพี่ค่ะ
ทำไมเอาตีนมาไว้ข้าง
แน่
เออ
หน้าหน้า
ฮะ
หน้า
นี่ไงเนี่ยเล็บเท้าเนี่ยเล็บตีน
เออ ฟัน
ฮะ
ฟัน
ฟัน
อ๋อค่ะ
อันนี้อันนี้ฟันพี่ค่ะนี่อันนี้นิ้วนิ้วนี่อยู่นี่อันนี้เนี่ยนิ้ว
อ๋อ อันไหนเนี้ย
อันนิ้วอันนี้นิ้ว
อันนี้เหรอ
นิ้ว
อันนี้เท้า
อันนี้เท้าอันนี้นิ้วเท้าอันนี้ฟัน
อ๋อ และอันนี้อ่ะ
อันนี้หน้า
อ๋ออันนี้ปาก
ใช่ปากฟันอันนี้อันนี้เล็บ
อ๋อ
รู้แล้วรู้แล้ว
มองเหมือนเขือง
เห็นหน้าเป็นปลาแก้มช้ำเลย
ดูสิ
อย่าให้เขาจับได้
ขึ้นมา
เหมือนไหมพระองค์ท่าน
จะได้ ไม่ได้จะได้ กุสุมา
วางเล่าวางเล่า เฮ้ย
เธอรู้ไหมกุสุมา
โอ้โห
ว่าฉันน่ะรักเธอแค่ไหน พี่ไม่รักกุสุมาพี่ไม่ใช่พวกมันเนี่ย ปั้น หุ่นเธอออกมาหรอกรู้ไหม พี่รักเธอ จริง
ทำหน้าเขินทำไมเนี่ย
ๆทำไมกุสุมา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ
ผีผีจับหัว
เออเออไม่มีอะไรพี่ค่ะ
อะไรเกี่ยวหัว
แถวนี้เวลาประหารแล้วผีมันเยอะผีเลยดึงหัว
ผีวิญญาณ
ผีดึงหัว
เพราะนี่มันเป็นลานประหารพระองค์ท่าน
เออ
โดนประหารเยอะ
เฮ้ย ตัวยืนตรงนี้ได้ไงอ่ะ
ทำไมอะพี่อ่ะ
ไม่ได้จะมายืนคู่กับ
เออ
กุสุมาไม่ได้เมียกูนะ
เฮ้ยเฮ้ย ลุกยืน
ยืนลงไปชั้นนี้ ไปลงไปข้างล่าง
ต้องท่านนี้เหรอ
ไม่ได้จะมาโอ้เท่าเอ้ยหมด
ขออภัยขออภัย เออเฮ้ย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 ลุกยืนยืนยืน
นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
โถโถโถ
เฮ้ย ที่มันไม่มีเอ็นเลยวะ อยู่เฉย
ไม่ได้
เออ
อยากขึ้นมาอีกแล้ว
ไปลงมาลงมาลงมา
อย่าเข้ามาใกล้
มึงเรียกใครวะเนี่ย
ไม่ได้
อยู่เฉย
ขอเช็คก่อน
กูสมาคม
เช็คความเรียบร้อยก่อน
เช็คเลยค่ะ
ว่าปั้นหุ่นเนี่ย สมบูรณ์แบบหรือยัง มีอะไรมีไม้มีอะไรมา เช็คก่อนว่าใช้ปั้นขี้ผึ้งมันแห้งดีหรือยัง
เออมันก็อาจจะแห้งไม่หมดนะพี่ค่ะ
เรื่องแบบ
ก็หม่อมก็รีบๆกันอยู่
ยังยังนิ่มเลย
มันยังไม่แห้ง
ยังไม่แห้งดีเท่าไหร่
ใช่พี่ค่ะมันแห้งเป็นบางจุด
แต่ปั้นครบหมดแล้ว
ครบแล้วครบแล้วพี่ค่ะ
ยังไม่แห้งเลยดู นิ่มไปหมด
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยทำไม ดังเหมือนสายขาด
แล้วทำไมตรงนี้มันนี่อ่ะ
อ๋อมันเป็นคานเหล็ก
ฮะ
มันมันจุดศูนย์รวมที่รับน้ำหนักพี่ค่ะ
เอ็มอันนี้มันอันนี้มันในร่มผ้าทำไมมันแห้ง
ก็ก็มันเป็นคานเหล็กให้คานเหล็กยึด
เนี่ย นะ
เข่งเข่งแรงไงก็ไม่รู้สึก
เหรอ แต่ว่า แต่ใช้ ที่พึ่งเหมือนกัน
ไอ้ที่พึ่ง
วันหลังข้างในไม่ต้องไปเน้นมีตรงเนี้ยมันมองไม่เห็นอยู่แล้วว่ามันอยู่ในผ้าได้ไหมวันหลังนี่เน้นขาไหล่คอเพราะว่าตรงนั้นข้างใน
เออ
มองไม่เห็นหรอก
ขาติดลมมั้งเนี่ย
มองไม่เห็น
อาหารกาแล้วเกินมึงอะ
จำไว้นะ
พี่ค่ะ
นะ
มึงจะระแวงอะไรวะ
ระวาดไปหมดแล้ว
ขยับให้หน่อย ขอบมันบาด
โอ้ ขอบขันมันบ่ายขอบอะไรวะเนี่ย เฉยเฉย
เออ แต่เช้าได้กินข้าวยัง
อ๋อ
เอาข้าวไปเลยให้กุสุมา
เข้าเข้าเข้าไปไปไป
ข้าวอ่ะโอ้ตายเลย
เออได้ได้ได้ไม่ได้ได้
กุสุมาหิวตายพอดีเลย
เ
เร็วเร็วเร็วเติม
กินกินกินข้าวนี่ แหมจับได้แล้ว ทำไมดื่มแรงจังพระองค์ดัง
จะถุยอีกไหม
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
โอ้โห
อะไร มาป้อนเลย มาหมี่ร้านไหนเนี่ย
มึงนี่มันซุ่มซ่าม
ฮะหมี่ร้านไหนเนี่ย
ฉันหนี ฉันหนีซาลาเปาอะ
โอ้โหแบบป้อนเลย โอ้โห
ทำได้ไงขอที
ทำได้
เฮ้ย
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 โอ้โห
ผมท่านเลอะหมดแล้ว
ไม่น่าเล่นเลยเก็บเก็บ
ผมท่านเก็บแล้วไม่ใช้จาน
เก็บเถอะเก็บ
อ่ะอ่ะอ่ะได้ได้ได้ผมจะเก็บ
เออ
อ้าวมือมึงก็ไม่ว่างอีกด้วย นวดเฮ้ยใครทีมึง โอเค
ผีผี
เดี๋ยวมือมือหยิบดีๆ เชื้อโรคหลงหมดแล้วเนี่ยเชื้อโรค
กินได้กินไหนแล้วเนี่ย
เชื้อโรคหลงไม่ทัน มึงไม่ถีบเองอ่ะ
ไอ้ถุงเท้ามึงสะอาดไม่เป็นไร
แต่วันนี้จะป้อนข้าวกุสุมาให้ เดี๋ยวนะไม่ไม่เคยไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลยแต่วันนี้จะทำป้อนข้าวกุสุมาหน่อยอยากจะทำมากเลย
กินก่อนกินก่อนกินก่อน
อยากป้อนข้าวนะจ๊ะกุสุมา
กินก่อนเลย
กุสุมาก็
กินไปก่อน
อ้าปาก น้อยๆป้อนคำเล็กๆแล้วก็เคี้ยวให้กินเคี้ยวให้ละเอียดนะ
อาปาก
รู้เปล่า
ลูกกินแล้วกินก่อน
ไม่ป้อนจ๊ะ อ่าอ่านู่นคนดูอยู่กินข้าว
เฮ้ยกินก่อน
อย่าดื้อนะทำตัวน่ารักน่ารัก
อาปาก มึงกินไม้ไผ่ไหมเนี่ย
เร็วอ้าปากคนมองอยู่ อ้าปากนิดนึงนะนะนะนิดนึงมา อ้าปากก่อนเร็ว
อ้าอ้าลูก
นะ มาอ้าปากสิ อ้าปากเร็ว อ้าปาก อ้าปาก
อ้า โอ้ยอ้าไวจังเลย เฮ้ยกินไปก่อน
อ่าถ้าขาไกลค้างเหรอมั้ง
เคี้ยวเคี้ยวไปไป เคี้ยวไป
โอ้แต่จะหิวจัดอ้าปากรอเลยนะโอ้
เป็นไงอร่อยไหมอร่อยอร่อยอร่อย
บะหมี่หาได้แข็งจริง
อ้าปากเลย บอกแล้ว
บะหมี่ บะหมี่ทรงเครื่องเลยมึง
กินเข้าไป
เคี้ยวเคี้ยว เคี้ยวเคี้ยว
เคี้ยวกินไปเคี้ยวไปก่อน โอ้โห มึงบ้าปะเนี่ย หันไปดูพระองค์นู่น
กินเข้าไปเออ อ้าปากง่ายๆเลยตัวเนี่ย
โอ้แต่จะหิวจัดหน้าเหมือนโหยข้าวพวกท่าน
กินเข้าไปเลย
เออ อย่ามองอย่างนั้น มึงจะพูดทำไมวะ
หิวน้ำพงท่านกุสมาติดติดคอติดคอกินน้ำหน่อย
ไปมา มาตั้งเยอะ นะ
น้ำนะ
เออเรา
น้ำไม่มีเหล้าเลยพวกนี้
กิน
เราเราไปเลย
กินก่อนกินก่อนกินก่อน เออ
บะหมี่เปลี่ยนเหมือนหมดเลย
อร่อยอร่อยอร่อยเพื่อนอร่อยอร่อย
กินหมดเลย
เออโอ้ยเป็นยางเลย
โอ้กูเอามือเข้ามาอยู่ใกล้ๆเพื่อทำนี้ได้เหรอ
เป็นไงเป็นไง เป็นไง
ลองมาเล่นเองไหมล่ะเหี้ย
มึงถามความไปเออ ยืนก่อนยืนก่อน
ใครเป็นคนอยู่
เธอรู้ไหม แหวนหมุนติ้วติ้ว หมุนใหญ่เลยกังหันหมุน
อืม แหวนหมุน
ตีเป็นไม่เก่งหรอก
ตีไม่เป็น
นั่น
เอ๊ะกุสุมา อืม รู้ไหมว่าพี่อะ
กุสุมาอาฆาตพระเจ้าค่ะ
ชอบกุสุมาตรงไหน พี่อะนะพี่บอกเลยแต่ใจพี่ พี่ไม่หลอกว่าพี่นะชอบกุสุมาที่คิ้วกุสุมาเนี่ยโก่งคันศร
โอ้นี่ยังมีโก่งเหรอพระองค์ท่าน
เดี๋ยวยักคิ้วเลย
คิ้วโก่งคันศร นะแต่ที่พี่ชอบมากกว่าคิ้วนะพี่จะบอกเลยว่าพี่อะ ไม่ชอบ ตาของเธอ ตาของเธอทั้งสองข้าง
เฉยๆนะเฉย
มองแล้วนะมันมีเสน่ห์มองแล้วหลงไหล เพราะดวงตาของเธอ พี่หลงรักเลยพี่มองตาของสุมาไง อืม แต่ก็อีกแหละ ก็จะไม่เพราะตาของเธอทั้งสองข้างนะ
ๆลืมไว้สิลืมไว้
พี่จะต้องมาเสียใจแบบนี้ไหม ตาของเธอจริงๆแล้วนะกุสุมา มันหลอกลวง
ลืมไว้ลืมไว้
เชื่อได้ที่ไหนตาของเธอเนี่ยสองข้างเลยเนี่ยดูดิ
เออ
ดูดิ
ใจเย็นพี่ข้าพระบาท
พี่ไม่น่าไปมองตาเธอ พี่นี่อยากจะควักตาออกมา ควักตา ควักตาออกมา
หยุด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 
ออกสองข้างเลย
เฮ้ยอึ๊บอึ๊บไป
กูอยู่กูอยู่เดี๋ยวกูช่วยกูอยู่
เออ
เดี๋ยวกูช่วย
เออใจเย็นก่อนพี่ค่ะ กระกระหม่อม โพสโพสท่าไว้โพสโพสท่าคอยดูคอยดู
กุสุมา พี่รักกุสุมามากเลย นอกจาก คิ้วตาแล้วนะอีอย่างหนึ่งพี่จะบอกนะ
ไหนอ่ะ
บนหน้ากุสุมาเนี่ยพี่ชอบจมูก เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า อันนี้อะไรเนี่ยปากปาก
เอา
พี่ชอบจมูกกุสุมา
อันนั้นจมูกแต่ที่ที่จับเมื่อกี้ปากไปยัง
อันเนี้ยนะ
อันนี้ปาก
อันนี้อ๋อที่บอกว่าเป็นเล็บเท้าอ่ะตรงนี้เป็นฟัน
อ่านั่นคือปากแต่จมูกที่อยู่ข้างบนรูจมูกอีกสองรูนะพระองค์ท่าน
จมูกมีแค่นี้เอง
ใช่ใช่
ใกล้ๆกัน
อ่า
อืม
คงจะสุดยอดไปสุดยอด
ขี้ เหยียบขี้มา เอามาไปเถอะกู
ที่ไหนของมึงนั่นแหละ
พี่ชอบจมูกของเธอ เพราะว่า จมูกเธอปากนิด จมูกหน่อย
ละมุน
ปากนิดจมูกหน่อย มามาอยู่บนหน้าคุณมาแล้วมันช่างพอดีจริงๆเลย
แต่ดึกดึก ทำลายเริ่มบูดแล้ว
มันพอดีกับหน้าเธอเลยทำให้เธอสวยฉันเลยรักเธอเป็นมเหสีของพี่ไงใช่ไหม แต่ก็อีกแหละ
เออเออ
แล้ววันนี้
ไม่มีอะไร
รู้ลมหายใจเข้าออกของเธอกุสุมา
กูอยู่กูอยู่เดี๋ยวกูช่วย
รู้ ลมหายใจเข้าออกของเธอเนี่ย มีพี่บ้างไหม ไม่มีหรอก มีแต่ให้เสมอยา มีแต่ให้เสมอยาเธอคิดถึงเคยคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่า
โอ้ ย โอ้พวกเดี๋ยวหุ่นล้ม
ไม่เคยมี
เดี๋ยวหุ่นล้มไปฮะ
กางเกงมั่งอะไรหาย
เฮ้ย ขนหัวหลุด
ตีหุ่นกุสุมาทำไมวะ
มา
ไหน
ลมหายใจเข้าออกมันยังมีแต่เสมอยา ไม่เคยมีฉันเลย ใจฉันทำด้วยอะไร เรื่องที่ฉันรักเธอไม่น้อยไปกว่าเสมอยา พี่นะ พี่อยาก อยากจะดึงขนจมูกเธอออกให้หมดเลย
เออ เดี๋ยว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 
เลย
เงียบ
ใจเย็นก่อน เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาดูเฉยอึ๊บอึ๊บโอ้ยไม่โดน เฮ้ยไม่เป็นอะไรค่อยก่อนเดี๋ยวกูปลูกให้ใหม่
ปล่อย
ส่งอะไรเนี่ย
ฉันยังสวยไหม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
สวยนะ
กูอยู่กูช่วย
ใจฉันสวยนะ
ยืนเฉยเฉยอึ๊บอึ๊บอึ๊บ
ไม่มีอะไรดีไปมากกว่านี้แล้ว
ร้องไห้ทำไมเนี่ย
เธอเนี่ย สวยจริงๆนี่ มีอีกอย่างนะ ที่จะบอก พี่ชอบปากเธอ ปากของเธอเนี่ย ปากนิดจมูกหน่อยปากเหมือนกระจับกระจับนักมวยเลย ไม่ใช่ปากเหมือนกระจับปากสวยเหมาะสมแล้วที่เป็นพระมเหสีของเราช่วยลอง
บอกให้ชมทรงผมกูมั้งก็ได้ ไหวแล้ว
เธอรู้ใช่ไหมว่าเธอสวย เธอสวยที่สุดเลยเธอเอาชนะใจฉันได้ เธอทำให้ฉันมีความสุขเพราะความสวยของเธอ แต่ก็อีกแหละ
เฮ้ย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 
หายขนจมูกหมดแล้วเนี่ย
เออไม่เป็นไรพวกกูอยู่
ตาในขนตาหลุดหมดแล้วเนี่ย
เออ เออเฉย
ฟันกูจะเหลือไหม
เออ
แต่ก็อีกแหละ คำพูดของเธอลิ้นของเธอเนี่ย มันกลับกรอบย้อนย่อ
เฮ้ย
แบบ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 
เป็นใบ้แล้วนะมึง
เชื่อถือไม่ได้ ฉันนะอยากจะดึงลิ้นมันออกมา
เฮ้ยพอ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 เฮ้ยเล่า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 
เอาลิ้นออกมา เอาลิ้น
พระองค์พระองค์ดื่ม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 
เอาลิ้นออกมา
มึงจะเล่นจริงจังอะไร
ดื่มเหล้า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  กินเหล้าก่อนพระองค์กินเหล้าก่อน ดื่มดื่มดื่มให้
กูอยู่กูอยู่เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูช่วย
ไม่ช่วยอะไรเลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
จริงจัง แค่มึงยืนบังคนดูก็ไม่รู้หรอกว่ามึงยืน
ไม่เป็นไรหน้าที่แสดงไม่เอา
ไม่เป็นไรที่หายร้อนในพุงพองหมดแล้ว
ไปหาหมอไปหาหมอ
หาหมอเลยลิ้น แล้ว
มึงใช้ลิ้นไม่เป็นประโยชน์เองเนี่ยไปช่วยใครเขา
มันเล่นจริง
มึงดูแล้วกินได้เลย
คนรู้เห็นว่าดึงลิ้นจริงเหรอ
มึงกินเลยดูอ่ะ มึงก็เรียกแม่ก็ไม่นั่งไกลๆ
ก็เก็บไปดิลิ้นเลิ้นเนี่ย
ไอ้โจ๊กยังลิ้นไก่เลย อ่ะเล่นต่อ ไม่โกรธไม่คุยไว้
เออหัวหน้าแล้วเนี่ยหัวหน้า
พี่นะ รักเธอจริงๆอืมอืม อืม
ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธไม่เอาไม่โกรธ
เก็บอาการทำหน้าเก็บอาการ
ยิ้ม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 สู้ยิ้มสู้เออ ไม่โกรธเฮ้ยเฮ้ยนิ้ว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 
นิ้ว เฮ้ยนิ้ว
ไม่โกรธไม่โกรธเออยิ้มสู้
แต่วันนี้นะต่อให้ฉันจะรักเธอแค่ไหนก็ตามมา ฉันนะนะ ฉันต้องตัดหัวเธอให้ได้เพราะว่าฉันพูดไปแล้วไม่ได้จะตัดหัวเธอ เอ้ยเอามีดมา
เออได้ได้พี่ค่ะ
วันนี้จะตัดหัวกุสุมาให้มึงทุกคนดูเลยคอยดู
เดี๋ยวช่วยเองไม่ต้องกลัว
อย่าลืมลง
ใจเย็นนะ
แม่ซ้ำซ้อนย้อนยอกเคยคิดมาหลอกตัวเรา วันนี้ จะฆ่า จบข่าว ไม่ให้ใครเอา อย่าเพียง แล้วชักพระแสง แทงซ้าย แล้วพระก็ย้ายแทงขวา แต่แทงตรงกลาง ดีกว่า เดี๋ยวใครถูกพาเป็นซี่
หายเป็นเสียงจังเลย
ไม่นะ ไม่ไม่โดนใครหลบวะ
ฝ่าบาทใจเย็นพี่ค่ะ
ยังไม่โดน
ขอเดชะ ทรงโปรด ท่านอย่าเพิ่งโกรธเกรี้ยวกราด จะสวมใจเด็ด เป็นเพชรขาดอย่าเพิ่งประกาศ ส่งเสียง ขอเดชะกระหม่อมกระหม่อมว่าไอ้หยาบเล่มนี้มันไม่คมหรอกพี่ค่ะกระหม่อมขอคืนเถอะ
ช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
ไม่คมไม่คม
เอา
นี่เห็นไหมมันไม่มีคมไม่มีความคมเลย อันนี้ฉับเดียวเลย กูช่วยช่วยกูช่วย โต้ไม่คมหรอกนะ
ทู่ทู่ไม่เข้าหรอก
เสือทะลึ่ง มาล้อเล่น กูจะไม่เว้นปล่อยไว้
ไปไหนวะเนี่ย
มึงบอกบ้านหุ่นแล้วนะไม่โทษมึงต้องตาย
ไปเลย
นอน ยง
เต้นตามป่าด้วย
ใช่ หุ่นปลอมคืนนี้ไม่ปล่อย
เฮ้ย
จะตัดลิ้น
เฮ้ย
มาร้อยเพลงเคียง
พวกรู้ความจริงแล้วเฮ้ยตัวกัน เจอกันไปเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ยอ้าวเฮ้
กลับมาดิ ตลกกับกูเหรอ
เราเลิกกันตอนดีเราเลิกกันตอนสนุกเราเลิกกันตอนประสาทเลิกกันแต่ตอนนี้ยังไม่ประกาศ
อ้า วเฮ้
ยังไม่เลิกครับพี่น้อง
บางยาช่วยกูด้วย
อ้าวเฮ้
พยายามจะหนีครับเฮ้ย หนีด้วยความกลัวครับเอ้ย
โอ้